ในภาคทฤษฎีหรือว่าเลคเชอร์เนี่ยนะครับก็จะประกอบไปด้วยพื้นฐานนะครับทางวัสดุเจ้า Smart Track เนี่ยว่ามันเป็นอะไรทำงานอย่างไรนะครับ attachment คืออะไรนะครับมีมีความลับต่างๆที่สามารถเคลื่อนเคลื่อนฟันได้ดีกว่าการไม่มี attachment อย่างไร ในคอร์สก็จะมาเล่าให้คุณหมอฟังนะครับ การวางแผนการรักษาว่าคลาสหนึ่งทำอย่างไรคลาสสองทำอย่างไรคลาสสามหรือแม้กระทั่งเคสที่จะต้องถอนฟันเนี่ยเราวางแผนการรักษาแบบไหนนะครับ นอกจากในส่วนของเลคเชอร์แล้วเนี่ยก็ยังมีในส่วนของ hands on นะครับ hands on ประกอบไปด้วย สอง ส่วน ส่วนที่เป็น hands on ที่เราจะต้องทำหัตถการในช่องปากนะครับ คุณหมอจะได้ฝึกทำ hands on ในหัวหุ่น ในส่วนของการพิมพ์ปากด้วย polyvinyl silicone การทำ intraoral scanner การตะไบฟันหรือ ไอ พี อาร์ รวมกระทั่งการติดปุ่มฟันหรือติด attachment นะครับ การทำหัตถการเหล่านี้พวกเราทำมากันค่อนข้างเยอะนะครับ เราจะมาถ่ายทอด tips กับ trick ให้คุณหมอได้ฟังกันว่าทำแบบไหนมันถึงจะได้ผลดี หรือทำแบบไหนที่เราทำแล้วเราพบว่ามันมันอาจจะยุ่งยากหรือมันอาจจะช้านะครับ คุณหมอก็จะได้นำไปปรับใช้ทันทีเลย ไม่จำเป็นจะต้องลองผิดลองถูกนะครับ สิ่งสำคัญเลยที่เราจะสอนคุณหมอก็คือในส่วนของ hands on การทำ treatment planning นะครับ หัวใจหลักสำคัญของการจัดฟันแบบใสด้วยระบบ Invisalign คือการทำ ClinCheck นะครับ ClinCheck เนี่ยคือซอฟต์แวร์ที่เราใช้ทำ treatment plan ของการจัดฟันนะครับ บางคนก็ชอบทำ ทรี ดี Control บางคนก็ชอบที่จะ communicate กับ technician หรือว่าช่างเนี่ยให้เรียงฟันมาให้เรา เราก็จะสอนคุณหมอทั้งสองแบบนะครับ จะเคลื่อนฟันยังไงนะครับในเคสทั้งถอนฟันแล้วก็ไม่ถอนฟันนะครับ หรือถ้าเกิดจะไม่เคลื่อนฟันเอง จะมีวิถีทางในการ communicate กับ technician อย่างไรที่จะที่เขาจะได้เข้าใจว่าเราต้องการอะไร เพื่อที่จะได้ลดระยะเวลาในการ communicate กับช่างนะครับหลาย ๆ ครั้งเราพบว่าเรา communicate ไป communicate มากับช่างหลายรอบมากกว่าเราจะได้ในสิ่งที่ที่เราต้องการนะครับ เพราะนั้นเราจะมาถ่ายทอดว่าเนี่ยเราพูดแบบนี้เราเราคุยกับเขาแบบนี้นะครับเขาก็จะทำงานมาให้เราแบบนี้ คุณหมอก็จะได้นำ เทคนิคต่างๆ ที่เราใช้ communicate กับ technician เนี่ยเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของคุณหมอได้เลย และตอนนี้ครับพิเศษมาก ALIGNERSITY Foundation ของ ALIGNERSITY ของเราเนี่ยได้เป็นที่ยอมรับจากบริษัท Align Thailand นะครับ เราเป็น Official Partner ที่ดีนะครับของบริษัท Align Thailand เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้หมายความว่าคุณหมอที่ apply เรียนคอร์ส ALIGNERSITY Foundation กับเราเนี่ยคุณหมอจะได้ ไอ ดี เอส หรือว่า License เนี่ยไปโดยอัตโนมัตินะครับ แต่ว่าก็เป็นการทำงานร่วมมือกันระหว่าง ALIGNERSITY กับบริษัท Align Thailand นะครับ